สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน มดดำเคลื่อนไหวแล้วหลังลีน่าจังปล่อยโฮพูดคุก VIP จนย้อนมาฆ่าตัวเอง เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์เมื่อลีน่าจังได้ร่วมคุยข่าวในรายการแฉของมดดำคชาภาในคดีแชร์ลูกโซ่ forex 3D อยู่ในคุกไม่ได้ลำบากอยู่อย่างสบายเนื่องจากในคุกก็มี VIP นั่งเทรดหุ้นอยู่ในเรือนจำจนทางด้านกรมราชทัณฑ์ต้องรีบออกมาชี้แจงประกาศเตรียมดำเนินคดีกับผู้ที่กล่าวอ้างพาดพิงเพราะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการควบคุมดูแลผู้ต้องขังคดี forex 3D จนมดดำคชาภาได้ออกมายกมือไหว้ขอโทษกรมราชทัณฑ์พร้อมบอกจากนี้ไปในรายการจะไม่มีการนำเสนอลีน่าจังอีกและในเวลาต่อมาลีน่าจังนั้นก็ได้ปล่อยโฮกลางโซเชียลซาบซึ้งใจประชาชนส่งกำลังใจหลังถูกสั่งปลดจากรายการแฉปมพาดพิงกรมราชทัณฑ์มีคุก VIP โดยในช่วงหนึ่งในคลิปวิดีโอลีน่าจังก็ได้ร้องไห้และยกมือขอบคุณประชาชนและกล่าวว่าประชาชนทุกคนปกป้องแม่นะคะแม่พูดแทนใจของประชาชนที่ร้องไห้มันเป็นน้ำตาของความปลาบปลื้มใจที่มีคนรักทั้งประเทศที่เป็นห่วงเราขอบคุณประชาชนและสำนักข่าวสื่อทุกสื่อทีวีทุกช่องเว็บไซต์ข่าวทุกเว็บไซต์ Instagram Facebook TikTok ที่พูดถึงและปกป้องอีกทั้งยังกล่าวว่าแม่ลีน่าเปรียบเหมือนแมว9ชีวิตที่ฆ่าไม่ตาย25ปีที่ฆ่าแม่ไม่ตายขอบคุณทุกท่านจริงๆท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมายล่าสุดมดดำคชาภานั้นก็เคลื่อนไหวแล้วในโซเชียลหลังลีน่าจังปล่อยโฮพูดถึงคุก VIP จนย้อนมาฆ่าตัวเองโดยมดดำคชาภาก็ได้ทำพิธีไหว้พระพิฆเนศโพสต์ระบุข้อความว่าไหว้พระพิฆเนศในวันคเนศจตุรถีท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงที่เข้ามาร่วมอนุโมทนาสาธุกันอย่างมากมายท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ